แบบฝึกหัด 5.5 การบวกจำนวน 3 จำนวนนะคะ ข้อที่ 1 หาผลบวกนะคะ 1.1 7 บวก 3 ก็เป็น 10 นะคะ แล้วก็บวก 2 นะคะ 10 บวก 2 เป็น 12 นะคะ ต่อไป 1.2 1 บวก 9 เป็น 10 นะคะ แล้วก็บวกกับ 8 นะคะ 8 บวก 10 ก็เป็น 18 นะคะ ต่อไป 5 บวก 5 ก็เป็น 10 นะคะ แล้วก็บวก 3 นะคะ 10 บวก 3 ก็เป็น 13 นะคะ ต่อไป 7 บวก 3 ก็เป็น 10 นะคะ แล้วก็บวกกับ 7 ก็เป็น 17 นะคะ ต่อไป 1.5 นะคะ 8 บวก 2 ก็เป็น 10 นะคะ แล้วก็บวกกับ 4 นะคะ ก็จะเป็น 14 นะคะ ต่อไป 6 บวก 4 ก็เป็น 10 แล้วก็บวกกับ 5 ก็เป็น 15 นะคะ ต่อไป 1 บวก 9 ก็เป็น 10 แล้วก็บวกกับ 9 ก็เป็น 19 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ หาผลบวก 8 บวก 8 ก็เป็น 16 นะคะ บวกอีก 4 ก็เป็น 20 นะคะ ต่อไป 2 บวก 9 ก็เป็น 11 นะคะ บวก 6 ก็เป็น 17 นะคะ ต่อไป 13 บวก 3 ก็เป็น 16 บวกกับ 4 ก็เป็น 20 นะคะ ต่อไป 2 บวก 7 เป็น 9 นะคะ บวกกับ 9 ก็เป็น 18 นะคะ ต่อไปนะคะ 14 บวก 2 เป็น 16 นะคะ แล้วก็บวก 4 ก็เป็น 20 นะคะ ต่อไป 5 บวก 5 เป็น 10 นะคะ บวก 8 ก็เป็น 18 นะคะ ต่อไป 15 บวก 2 เป็น 17 บวก 2 ก็เป็น 19 นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 โยงเส้นจับคู่ผ่านตัวอักษรและสระนะคะ 3 บวก 7 ก็เป็น 10 นะคะ เพราะฉะนั้นก็ตรงกับตรงนี้นะคะ ต่อไป 3 บวก 2 เป็น 5 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะตรงกับตรงนี้นะคะ 7 บวก 6 เป็น 13 บวก 2 ก็เป็น 15 ตรงกับตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ 4 บวก 4 เป็น 8 นะคะ บวกอีก 5 ก็จะตรงกับตรงนี้นะคะ ต่อไป 5 บวก 5 ก็เป็น 10 นะคะ ก็จะตรงกับตรงนี้นะคะ 11 บวก 7 เป็น 18 นะคะ บวกอีก 2 ก็เป็น 20 ก็จะตรงกับตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เขียนตัวอักษรและสระที่ตรงกับผลบวกในช่องว่างนะคะ 11 นะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ สระเอนะคะ ต่อไป 12 นะคะ ก็จะตรงกับตรงนี้นะคะ เป็นกอไก่นะคะ ต่อไป 13 นะคะ ก็จะตรงกับตรงนี้นะคะ งองูนะคะ ต่อไป 14 นะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ มอม้านะคะ ต่อไป 15 นะคะ ก็จะตรงกับตรงนี้นะคะ สระอานะคะ ต่อไป 20 นะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะกอไก่นะคะ